โอเคครับก็กราบสวีดัสสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft 1.19 เอาชีวิตรอดนะครับหมดเอาชีวิตรอดเนาะ ก็จาก EP ที่แล้ว EP ที่ 3 มั้ง ใช่ปะ เนี่ย EP ที่ 3 ผมตอนนี้ผมก็ได้หมูมาแล้วนะครับ หาแครอทตั้งนานที่จริงมันฝรั่งก็ สามารถล่อหมูมาได้นะ แล้วผมก็เพิ่งรู้หรือว่าผมอาจจะลืมไป <laughs> ก็ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยว EP นี้เราจะไปลงถ้ำกันดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราไปลงถ้ำไอ้ที่ผมว่านะข้างๆบ้านเรา แต่ตอนนี้เราต้องตัดไผ่ก่อนไผ่นี่เริ่มเยอะละ ได้ผลผลิตดีมากไผ่นี่เดี๋ยวเราจะไปทำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวต่อน่ะ นั่งร้านเหรอใช่ปะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวขอเราเก็บไผ่แป๊บนึง ก็เดี๋ยวเราปลูกต่อเลย นี่ให้ผลผลิตเยอะ เดี๋ยวเผื่ออนาคตเราจะได้ใช้นะ อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ไป โอเค ปลูกไปแค่นี้พออันนี้ก็เก็บไว้ ก็จาก EP ที่แล้วผมก็ไปเล่นนอกรอบมาเนาะก็ตามนี้เลยนะของก็ตามนี้เลย ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราไปลงถ้ำกันดีกว่าข้างบ้านนี่ ไป น่าจะใช่น่าจะตรงนี้มั้ง ใช่ปะ ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราลองลงไปดูว่าจะลึกเปล่า ไฟมีไหนอ่ะเฮ้ยไฟ ลึกไหม ลึกไหม เดี๋ยวเราทำทางดีๆดีกว่า กดตรงนี้นี่ ก็ตรงนี้ต่อโอเคตรงนี้ แหมเดี๋ยวเราขุดลงไปเรื่อยๆดีกว่า เราจะเจอถ้ำหรือเปล่าผมนึกว่าจะเป็นแบบถ้ำลึกๆเลยแต่ไม่ใช่นะครับ เฮ้ยหรือว่าลึกจริงวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราทำทางลงไปก่อนเวลาขึ้นจะได้ขึ้นง่ายๆ ผมว่าลึกจริงว่ะ โอเคทำใกล้บ้านเราทำใกล้บ้านเราเดี๋ยวเรามาดูถ้ำนี้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า อาจจะมีแร่เหล็กว่ะ มีแร่เหล็กครับทุกคน แล้วก็ เราขุดแร่เหล็กก่อนละกัน อันนี้เราลงมาหาแร่นะครับ ก็ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะเกี่ยวกับอะไรต่างๆอ่ะ ก็ช่วงนี้ตัดต่อเยอะครับตัดต่อเยอะ อุ้ย ข้างบนมีอะไรหรือเปล่า ข้างบนมีอะไรไหม เฮ้ยข้างบนเป็นทางใหญ่เลยว่ะ เดี๋ยวเราปักไฟก่อน จะได้เห็นทั่วๆเฮ้ย ถ้ำครับเราเจอถ้ำแล้ว เดี๋ยวขึ้นข้างบนไป ติดไฟแป๊บหนึ่ง โอเคผีมันจะไม่ได้เกิด เดี๋ยวเราเก็บถ่านก่อนเอาวิวครับ ตอนนี้เราก็ยังวิว10อยู่เลย ก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ โอเคเดี๋ยวเราลงข้างล่างกัน อ๋อข้างล่างไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ครับ เฮ้ย มีถ้ำว่ะ มีทางให้ไป อ๋อยังไงอะ เอ้า เดี๋ยวนะเมื่อกี้ นี่ ไปนี่ตันเปล่าตัน ทางนี้เดี๋ยวขุดถ่านก่อนเรามาเก็บถ่านกันเยอะๆนะครับถ่านนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากนะ เวลาจำเป็นนะโอ้โหถ่านโคตรจำเป็นเลยครับ เราต้อง กอบโกยไปเยอะๆ ถ่านนี่บางคนอาจจะมองข้ามนะแต่ ผมว่ามันเป็นแบบ แร่ที่จำเป็นต่อเรานะในการใช้ชีวิตอะ เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อน เสียงสกิลิตันครับ ก็ เป้าหมายเราในการลงถ้ำตอนนี้เราแค่มาสำรวจนะแต่ถ้าเจอเพชรแล้วก็ อาจจะ ดีเลยแหละเจอเพชรก็ดีเลยแหละ เดี๋ยวเราขอขึ้นข้างบนไป อุ้ยอ้าว มันมาครับสกิลิตันมา เราถอยมาตั้งหลักก่อน เอา สว เอา มาดิ สู้เปล่าเราอะ ติดไฟไว้ก่อน การเกิดครับ โอเคเดี๋ยวเราขอเก็บถ่านก่อน ก็ Minecraft นะครับก็จะลงทุกวันนี่ผมขอชี้แจงก่อนนะว่า Minecraft จะลงคลิปทุกๆวันจันทร์ วันจันทร์วันพุธแล้วก็วันอาทิตย์ เอ้ยไม่ใช่ดิ จันทร์พุธเสาร์ ใช่โอเค เราจะลงทุกวันจันทร์และวันพุธวันเสาร์นะครับ3วันนะครับ ก็แบ่งๆกันลงเนาะ ก็วันอื่นก็ลงเกมอื่นบ้าง <laughs> โอเคเรากลับมาเกม Minecraft ดีกว่า เราไปอีกทาง เดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้ก่อน ขึ้นไป โอเค มาขึ้นมาได้ละ ไปทางไหนต่อ เมื่อกี้เรามาทางนี้เราไปทางนี้ต่อ นี่ทางนี้ยังไม่ได้ไป เดี๋ยวเราคราฟไฟแป๊บหนึ่งนะครับ เอาไฟเยอะๆเลย แล้วก็เอาไฟ โอเคไฟ36อัน38ได้อยู่ เดี๋ยวเราลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราลงทางนี้ก่อน ทางนี้มันทะลุกันได้ใช่ปะ โอเค ใช่เลย เดี๋ยวขุดเหล็กก่อนนะครับโอ้โหก้อนเดียว ทำไมผมไม่เจอผีไม่เจอซอมบี้เจออะไรสักอย่างเลยอะ ถ้ำหรือว่ามันถ้ำยังไม่ลึกพอ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเราเดินหน้ากันต่อดีกว่า ตรงนี้ทางตันหรือเปล่า น่าจะตันครับเพราะว่าขึ้นด้านบน ใช่ปะตันใช่ปะ โอเคน่าจะไม่มีอะไรครับเดี๋ยวเราขุดลงไปเรื่อยๆเลย เผื่อเราจะเจอถ้ำที่แบบกว้างใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวเราขุดตรงไหนดี ตรงนี้ดีป่ะ ขุดลงไปเลยอะ เราขุดหนึ่งช่องลงไปดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ขุดลงไปเรื่อยๆครับ อาจจะเจอถ้ำใหญ่ หรือไม่ก็ไม่เจอเลย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เราเจอเหมืองว่ะ บอกแล้ว เราเจอของดี เราเจอเหมืองใกล้บ้านครับ เฮ้ย เราเจอทอง อุ้ย ขุดทองก่อน เฮ้ย เราได้ทองมาแล้วครับ เป้าหมายเรายังไม่สำเร็จนะ เป้าหมายวันนี้ใน part นี้เราต้องหาเพชรให้เจอ แล้วเราเดินเดินไปเรื่อยๆก่อน ตรงนี้ทุบ ทุบ ทุบออกก่อน โอ้ ยังกว้างเลย เดี๋ยวปักไฟรอบๆก่อน กันผี ทำไมมันขาดอย่างเงี้ย ให้ความสว่างแก่ถ้ำที่เราอยู่หน่อย โอ้โห ด้านบนก็น่าจะมีมั้งน่ะ อุโมงค์ขึ้นไปด้านบน ตรงนี้เดี๋ยวเราลองลงตรงนี้ก่อน อ้าว ตัน <laughs> ตัน ไปทางนี้ต่อ เดี๋ยวเราขอไปปิดน้ำก่อน ปิดน้ำแล้วก็ปักไฟรอบๆ จะได้ไม่มีผีเกิด เฮ้ย เฮ้ย ถอยก่อน ถอยก่อน <laughs> ตกใจหมด มา เอาดิ เอาดิ ตกใจหมดเลย ปักไฟต่อ ปักไฟ โอเค ทางตัน ขุดฐานขุดอะไรแป๊บหนึ่ง ส่วนมากเจอแต่สเกเลตันนะ ที่ผมลงถ้ำมาเนี่ย ไม่ใช่ปะ เจอแค่2ตัว ผีซอมบี้อะไรเรายังไม่เจอเลย ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ <laughs> เราไม่เห็นไงเมื่อกี้ แหม ขุดไปครับ ขุดยาวไป ยาวไป โอ้ ได้เวลเลย นะ โอเค ตรงนี้อีก ตรงนี้อีกนิดนึง จริงๆผมก็อยากทำแบบMinecraft 100 วันนะ แต่ ผมพูดไม่ค่อยเก่งว่ะ พูดไม่ค่อยเก่ง ก็ นี่แหละ อย่างที่เห็นกัน <laughs> ก็ได้ตามนี้แหละ นี่ เหล็กเราก็ได้เยอะอยู่นะ อันนี้เป็นอะไรอะทองแดงปะถ้าผมจำไม่ผิดอะ เล่นล่าสุดผมเล่นเวอร์ชันอะไรอะแล้วก็ มาเล่นเวอร์ชันนี้อะเวอร์ชันล่าสุดผมน่าจะเล่น1.13 มั้ง แล้วผมก็เลิกเล่นไป เพราะว่า คอมพัง ไปครับไปต่อ โอ้ ทางนี้อันตรายว่ะ เดี๋ยวเราถือดาบรอก่อน เอ้า เดี๋ยวไฟเราหมด เดี๋ยวค้าไฟแป๊บนึง โอเค ไปต่อครับไปต่อ ซ้ายขวาไปทางไหนดีตรงดีกว่า เฮ้ยเราเจอ รถรางว่ะ โอ้เสียงอย่างดังเลย มีอะไรเปล่าโอ้ยเราเจอเพชรครับ กับอะไรอะสมุดอะไรอะ เป็นชาร์อะไรอะ รูท3เหรอใช่ปะถ้าผมอ่านไม่ผิด ช่างมัน ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษ เท่าไหร่ ก็ ตกใจหมด <laughs> แล้วทำไมผมฟันทีเดียวมันแตกเลยอะ หรือว่าเกมบั๊ก โอ้โห ไปอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ ไป ออกไป ออกไปไอ้เจ้า creeper แตก เอา ผมติดแยงมุม อ๋อเกือบตายมึง <laughs> เกือบตายกับแยงมุม เดี๋ยวเรากลับมาตั้งหลักก่อน ขุด เหล็กต่อ เหล็กก็จำเป็นนะ โหทางอย่างซับซ้อนเลย เดี๋ยวเราปักไฟก่อน ไปทั่วห้อง โอ้โห ถ่ายก่อนถ่ายก่อน นี่ก็มี ตอนนี้ผมงงทางว่ะ เอ้า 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 <laughs> ผมเดินกลับวนกลับมาที่เดิม เดี๋ยวขุดเหล็กก่อน เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ปลาหมึก นึกว่าอะไร ขุดถ่านก่อน ขุดถ่าน แล้วก็ตามด้วยเหล็ก เย้ ทางนี้เป็นทางไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ มันน่าจะทะลุกับไอ้ตรงข้างๆเมื่อกี้ เราไปทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราตรงไปอย่างเดียวก่อน ตรงไปอย่างเดียวครับ ตรงไปอย่างเดียว โอ้ เอาไงต่อ ไงต่อ ปักไฟ ปักไฟไว้ให้ทั่วๆครับ เดี๋ยวมันจะเกิดอีก เกือบตายเหมือนกัน โผล่มาเกือบตายเหมือนกันเมื่อกี้ แมงมุมอยู่ตรงไหนอะ มันวิ่งมาแล้ว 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 เฮ้ย มันวิ่งมาแล้ว อุ้ย เอ้า เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อน เสียงยังหลอนเลย ตรงนี้เป็นลาวา โอเค เดี๋ยวเราดูกล่องตรงนี้ก่อน ไฟ position เหรอ ไฟเหรอ ไม่รู้อ่ะ อ่านมั่ว แล้วก็รางรถไฟ หิน ไม่เอา รางรถไฟ โอเค ไม่เอา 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 เอารถ โอเค เดี๋ยวเรา ขุดเหล็กต่อ เราอย่าไปกลัวครับ เสียงแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้ ไป กลับดีกว่า <laughs> นี่ก็ปักไฟไว้ โอเค เรามาสุดทาง อนาคตเดี๋ยวมันก็เป็นฐานของเราครับ ตอนนี้เราแค่มาสำรวจ เหมืองร้าง ซิตี้ ใกล้บ้านเรา ไปทางข้างไหนต่อวะ ไปทางไหนต่อไหม เดี๋ยวเราขึ้นข้างบน ตรงนี้เราเก็บอะไรหมดหรือยังเนี่ย ไอ้ตรงนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ คืออะไรอ่ะ คืออะไรไม่รู้ครับ ที่รู้ๆนี่ เก็บ เอ้า ของเต็ม ไม่เอา อันนี้แหละ โอเค ลาพีส เอาลาพีสไปก่อน โห โอ้ โอ้โห เดี๋ยวเราขุดลาพีสไปก่อน มันคือชั้นที่ลึกที่สุดปะ ไอชั้นเนี้ย หรือว่าอะไรอะ หินมันประหลาดประหลาด แล้วเราขุดตรงไป อาจจะเจออะไรก็ได้ หรือว่าไม่เจอ เอ้า <laughs> โอ้โห ทำไม ผมมันช่างดวงดีขนาดนี้ โอ้โห ดู เราได้ไดมอนด์ครับ ใช่ปะ หรือว่าอะไรอะ ใช่ปะ <laughs> ขุดตรงมาก็เจอเลย เอ๊ะมันคือภารกิจตามหาเพชรครับ นี่เรามาดูว่าเราจะได้เพชรกี่เม็ด3 เม็ดมั้งเนี่ย ใช่ปะ เอาทองก่อนเอาทองก่อน เอาแตก เดี๋ยวเราเก็บทองไปก่อนครับ โอ้ทุกแร่รวมกันอยู่ตรงนี้ปะเนี่ย <laughs> มีเกือบทุกแร่เลยยกเว้นมรกต เราได้ดูเราได้กี่เม็ดน่าจะ4มั้งโอ้โห4เลยแหละ เฮ้ยโชคดี มี4อันครับ แต่ว่าโชคดีแต่ว่าโชคดี นี่ได้4อันครับผม นี่เก็บครับ ไปไม่ใช่4ดิ6เลยใช่ปะเนี่ย ใช่ปะ ไม่รู้อะเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้นับน่าจะ6มั้ง เสียงอะไรอะ เดี๋ยวขอกินขนมปังก่อน จะตายละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนี่ ถือว่า ภารกิจเราก็ลุล่วงไปด้วยดีนะ ก็ลงมาหาเพชร แล้วก็เจอเหมืองแร่ด้วย ถือว่าสุดยอดไปเลย เดี๋ยวเราไปทางไหนดีอะ ขอดูอีกสักนิดละกัน ข้างบนมีอะไรไหม ข้างบนมีทองครับ เดี๋ยวเราขุดทอง ทองทำไมมันหาง่ายอะมัน drop ทองเยอะ เยอะเพิ่มขึ้นเหรอหรือว่ายังไง พูดไงดีอะ drop ทองให้ เยอะขึ้นนี้เหรอ ไม่รู้อะ เราไฟ11อันครับ ลาเพชร โอเคปักไฟ ไม่มีอะไรเราขุดฐานต่อ เอ้ นี่แหละ ผ่านอย่างเยอะ ต่อไปข้างนี้ ตรงไป มีเหล็ก แล้วก็ไฟเราเหลืออีก2ไฟเหลืออีก2ครับจะหมดละเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปเลยแล้วกัน โอเคตรงนี้ ใช้อย่างประหยัดครับ สุดท้าย เราโหที่ไหนอะ ในเกมอาจจะดูมืดๆนะครับ ผมไม่มีไฟแล้วอะ โอเคอย่างนั้นเราก็สำรวจแค่นี้พอแล้วกัน ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรมั้ง มืดสนิท น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ ก็เราลงเหมืองมาครั้งเดียวนะเราได้เพชร10เม็ดเลยถือว่าโชคดี เฮ้ยมีอะไรตามมาเปล่า เอ้าทางตัน ทางตันอย่างนั้นก็ขุดลาพิสไปก่อนละกัน ไม่มีแล้วมั้ง4ก้อน ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร โอเคเดี๋ยวเราขึ้นกลับบ้านขึ้นไปก่อนก่อนจะขึ้นไปขอทางนี้สักหน่อยก็ยังดีวะ มาจากตรงไหนอยู่วะตรงนี้ นี่ไงผมมาจากตรงนี้โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปข้างบนดีกว่าว่าเราลงมาเราได้อะไรบ้าง เดี๋ยวขอตัดขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่า เอาเหรอเอาเหรอเราเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ เอ้ย โดนยิง เฮ้ยตกใจหมดเลย ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าว่าเราได้อะไรมาบ้าง เราได้ลาพีชเนาะมา โอ้โหมา64อัน2อันเลยเดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้มา2อันแล้วกัน เอา3อัน ได้มา64 64 2อันแล้วก็17แล้วก็ทอง14เหล็กก็อยู่ประมาณที่64 1อันเนาะแล้วก็4 1อันเพชรเราได้มา10 ถ่านหิน เราได้มา 64 กับ 13อ๋อ 64 2 อันเลยเหรอ โอเค นี่เลย ตามนี้เลย เราสรุป ก็คร่าวๆแล้วกัน ก็ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ Panda Boy เนาะใน 1.19 ก็ถึงเวลาแล้วเนาะ ก็ยังไงก็ เจอกัน EP หน้าสำหรับ EP นี้ก็ สวัสดีครับ Goodbye.